ถ้าหากอยากจะได้บางสิ่งแต่ไม่ลงมือทำก็เหมือนกับมานั่งลุ้นให้หมูออกลูกเป็นหมา เรื่องราวของคนดวงตกที่ต้องประสบพบเจอแต่เรื่องเฮงซวย ในช่วงชีวิตที่กำลังรุ่งโรจน์แต่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวของเขาเองจะซวยอยู่คนเดียวเท่านั้น เพราะเขาก็ดันทำตาแก่คนหนึ่งต้องพลอยซวยตามไปด้วย อย่างกับว่าความซวยของเขาเป็นโรคติดต่อ แล้วเรื่องราวของคนดวงซวยจนกลายเป็นบ้าจะเป็นเช่นไร เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ คนป่วนหนีไปอยู่ป่า ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาสำหรับคนที่ชอบเคี้ยวกรุบกรับเคี้ยวหนุบเคี้ยวหนับงับทั้งวันฟันแทบแตก เราขอเสนอขนมกรุบกรอบที่มีตั้งแต่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือสูตรโบราณ แต่เพิ่งคิดสูตรมาเมื่อวาน บอกหลอกๆว่าโบราณเผื่อขายดี และก็ยังมีผักผลไม้อบกรอบ ทั้งขนุนอบกรอบอัลมอนด์อบกรอบกรอบและธัญพืชอบโคตรจะกรอบ มีให้เลือกแบบมากมายกันเลยทีเดียวเชียว เพราะเราคืออันดาแหล่งรวมธัญพืชอบแห้งเอาไหนบอกว่าอบกรอบ สนใจสั่งซื้อมีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ชายที่ชื่อโดนัลที่ตอนนี้กำลังเดินทางมาทำงานตามปกติ ซึ่งเขาก็ได้ทำงานมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการของบริษัทนี้มาเป็นเวลา แปด ปีเต็ม และพอมาถึงที่ทำงาน เลขาของผู้บริหารก็บอกกับโดนัลว่าบอสเรียกเขาไปพบ แต่พอโดนัลเข้ามาที่ห้องของบอสก็ไม่พบกับสิ่งมีชีวิตอื่น นอกจากเจ้านกแก้วตัวนี้ แถมเจ้านกแก้วตัวนี้มันยังพูดได้ ซึ่งมันก็บอกกับโดนัลว่าขอบใจมากสำหรับ แปด ปี ที่คุณทำทุกอย่างเพื่อแลกเงิน แต่ฉันก็มีความเสียใจที่จะบอกกับมึงว่ามึงโดนไล่ออก อ้าวโดนนกแก้วไล่ออกซะอย่างนั้น โดนัลที่ได้ยินว่านกแก้วไล่ออก ก็ไม่คิดว่าไอ้นกแก้วตัวนี้มันจะพูดความจริง เขาเลยเข้าไปคุยกับเลขาเพื่อให้เธอช่วยต่อสายตรงไปคุยกับบอส แต่ก็ไม่มีประโยชน์ แถมเลขาที่รู้จักกับโดนัลมานาน ก็เอาปืนขึ้นมาไล่ขู่เขาให้ออกไปจากที่นี่อย่างกับหมูกับหมาอีกต่างหาก แม่งเจอแต่อะไรก็ไม่รู้แปลกๆ แล้วมันก็ทำให้โดนัลที่ชีวิตกำลังรุ่งโรจน์ในหน้าที่การงาน ต้องกลายเป็นคนตกงานแบบไม่ทันได้ตั้งตัว จากนั้นโดนัลที่กำลังเสียใจ ก็ขับรถไปเติมน้ำมันเพราะน้ำมันหมด แต่เขาก็ดันเสียบหัวใจน้ำมันไม่ตรงถังทำให้น้ำมันพุ่งพรวดลงมาใต้ท้องรถ แบบที่เขาก็ไม่ได้สนใจมอง เนื่องจากกำลังเครียดและมองดูท้องฟ้าอากาศแบบไร้เหตุผล แล้วพอเขาเติมน้ำมันเสร็จแบบไม่ได้มีน้ำมันลงมาในถังสักหยดเขาก็ขับรถออกไปแบบไม่ได้สนใจอะไร ซึ่งมันก็ต้องซวยเจ้าของปั๊มที่ชื่อซันนี่ เพราะในขณะที่เขากำลังอมควัน เขาเกิดสำลักควันจากแท่งมะเร็ง และโยนแท่งมะเร็งเข้าไปในปั๊มนั่นแหละครับน้ำมันที่ไอโดนัลมันปล่อยเอาไว้เต็มพื้น มันก็ทำให้ปั๊มน้ำมันระเบิดทันที ซึ่งไอโดนัลตัวพาซวย มันก็ไม่รู้เรื่องเลยสักนิดว่ามันเป็นคนทำให้ปั๊มของซันนี่ต้องระเบิดแบบวอดวายบรรลัยกัน เวลาต่อมาโดนัลก็มาที่กรมแรงงาน เพื่อจะมาขอลงทะเบียนคนว่างงาน ซึ่งมันก็ไม่ต่างกับซันนี่ที่มาที่นี่ก็เพื่อจะมาขอเงินชดเชย เนื่องจากปั๊มน้ำมันของเขาระเบิดระเบ้อจากฝีมือของโดนัลแต่ก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง เพราะว่ารัฐบาลไม่ได้รับผิดชอบในส่วนนี้ มันทำให้ซันนี่ต้องสูญเสียปั๊มน้ำมันไปฟรีๆแบบไม่ได้มีอะไรมาช่วยเลย แม่งโคตรงงอยู่ดีๆปั๊มระเบิด และอีกสักพักทั้งคู่ก็มานั่งกินข้าวในร้านอาหารเดียวกันโดยที่ซันนี่ก็ไม่รู้เลยว่าคนที่ทำให้เขาต้องหมดตัวก็คือไอโดนัลที่นั่งอยู่ข้างๆและในขณะที่กำลังนั่งเครียดปัญหาชีวิตของใครของมันจู่ๆก็มีโจรบุกเข้ามาแล้วก็สั่งให้ทุกคนในร้านแก้ผ้าออกให้หมดแต่ซันนี่ก็ไม่แก้ผ้าเพราะเขาคิดว่าไอ้โจรคนนี้น่าจะเป็นโรคจิตซึ่งมันก็ทำให้โจรต้องหงุดหงิดและด่าว่าซันนี่เป็นโชดซันนี่ที่เบื่อกับชีวิตก็ไม่มีอะไรจะเสียเขาก็เลยพยายามแย่งปืนไอ้โจรโรคจิตโดนัลที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบช่วยซันนี่แย่งปืนโจรด้วยเช่นกันแต่มันก็ทำให้ปืนมันลั่นใส่หัวไหล่ของโดนัลซันนี่ก็ยื้อยุดฉุดกระชากกับไอ้โจรต่อจนไอ้โจรโรคจิตมันพลาดท่าทำให้เขาเห็นหน้าของมันเต็มๆก่อนที่มันจะหนีไปเวลาต่อมาโดนัลก็ต้องมานอนที่โรงพยาบาลแบบไม่ได้เป็นอะไรมากซึ่งแฟนสาวของเขาที่ชื่อดอเรนก็มาคอยดูแลเขาอย่างใกล้ชิดแต่ซันนี่ที่คิดว่าตัวเองเป็นคนทำให้โดนัลต้องซวยก็มาขอโทษโดนัลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่น่าจะขอโทษมันเลยสักนิดเออถ้ามึงรู้ว่ามันเป็นต้นเหตุของปั๊มระเบิดมึงจะไม่มาขอโทษมันแบบนี้และในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆข่าวเกี่ยวกับวีรกรรมของทั้งคู่ก็ได้ออกทีวีแต่นักข่าวก็พูดไปในเชิงไม่ดีว่าการที่ทั้งคู่ต่อสู้กับโจรมันเป็นการกระทำที่โง่เขลาโดนัลที่กำลังบาดเจ็บก็โมโหและมีความคิดที่จะไปออกทีวีเพื่อแก้ข่าวแต่ซันนี่ก็ไม่โอเคเพราะเขาบอกว่าเขาเห็นหน้าคนร้ายซึ่งการที่โดนัลไปออกทีวีมันจะทำให้ซันนี่ไปปลอดภัยจากโจรโรคจิตไปด้วยแต่ดูเหมือนการห้ามของซันนี่จะไม่เป็นผลเพราะเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาโดนัลก็มาโผล่หน้าทีวีต่อหน้าต่อตาซันนี่ที่กำลังพูดคุยกับลูกสาวที่ชื่อแคนดี้ซึ่งไอ้โดนัลก็ได้เอ่ยชื่อนามสกุลของซันนี่ออกมาจนหมดเพียงเพราะต้องการเล่าความจริงที่เกิดขึ้นในวันนั้นแม่งยิ่งรู้จักมันยิ่งผ่าซวยเข้าไปเรื่อยๆและพอตกกลางดึกโจรที่ชื่อแจ็คมันก็เอาปืนมาจี้ซันนี่ที่กำลังนอนหลับแบบสบายใจเฉิบแม่งกูฝันไปหรือเปล่าวะแต่ในขณะที่มันกำลังจะฆ่าซันนี่จู่ๆไอ้โดนัลตัวก่อเรื่องก็โผล่มาที่บ้านของซันนี่แคนดี้ก็เลยต้องขึ้นมาปลุกพ่อแบบที่ไม่รู้ว่าพ่อของเธอกำลังจะโดนฆ่าแล้วพอเธอเข้ามาในห้องไอ้แจ็คมันก็จับแคนดี้เอาไว้นั่นก็เพื่อรอให้โดนัลขึ้นมาจะได้ฆ่าทีเดียวให้หมดไปซะเออปิด job ในครั้งเดียวแต่โดนัลมันก็เหมือนจะรู้ตัวซะก่อนเพราะมันได้ยินเสียงโวยวายของซันนี่ที่ดังมาจากด้านบนโดนัลก็เลยหยิบของแข็งขึ้นมาจากนั้นก็มายืนแอบเนียนหน้าห้องของซันนี่ซึ่งเมื่อทำให้ไอ้แจ็คไม่ทันได้ระวังตัวและโดนโดนัลใช้ของแข็งหวดเข้าไปที่ท้ายทอยมันก็เลยหมดสติและไหลลงมากับบันไดแบบหมดสภาพซันนี่ไม่เห็นสภาพทุเรศทุรังของโจรรีบโทรไปหาตำรวจเพื่อให้มาจับมันไปซะแต่ก็ไม่มีประโยชน์เลยสักนิดเพราะมันมีแต่เสียงรอสายอยู่แบบนั้นมันทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกโดนัลมันก็เลยแบกโจรมาขึ้นรถเพื่อจะเอาโจรไปส่งที่สถานีตำรวจแม่งเอาโจรไปส่งตำรวจแบบเดลิเวอรี่และพอมาถึงสถานีตำรวจก็มีแต่ความวุ่นวายแบบสดๆโดนัลมันก็ทนไม่ไหวเพราะไม่มีใครสนใจมันก็เลยงัดปืนที่มันยึดมาจากไอ้แจ็คขึ้นมาทำให้ตำรวจทั้งโรงพักพากันตกใจและหันปากกระบอกปืนมาจ่อที่โดนัลทันทีอ้าวชิบหายแล้วซึ่งกว่าจะเคลียร์กันได้โดนัลก็ต้องเจ็บตัวจากความรู้เท่าไม่ถึงการและพอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วซันนี่มันก็บ่นโดนัลเป็นชุดเนื่องจากมันเป็นคนที่ทำให้โจรเกือบจะฆ่าเขาคาบ้านจากนั้นซันนี่ก็ขับรถไปส่งโดนัลที่บ้านแต่ในระหว่างทางโดนัลมันก็มองไปเห็นร้านขายปืนมันก็เลยขอแวะที่ร้านขายปืนแป๊บหนึ่งเนื่องจากมันติดใจที่ได้จับปืนของโจรเมื่อกี้นี้อากาศแม่งเริ่มมาและแล้วพอโดนัลเข้ามาลองปืนที่ร้านเขาก็ถูกใจทุกอย่างในร้านนี้โดนัลมันก็เลยตัดสินใจ ซื้ออาวุธสงครามมากมายเข้ามาในบ้านเพื่อจะเอาไว้บ้าระห่ำในแบบที่มันต้องการเออต่อไปนี้กูจะครองโลกแต่ดอรีนแฟนสาวของโดนัลด์ที่มาเห็นก็ตกใจเพราะไม่คิดว่าโดนัลด์ชายเฉิมเบอร์แฟนของเธอจะซื้ออาวุธสงครามเข้ามาในบ้านมันทำให้เธอรู้สึกมึนงงไปอย่างมากแถมโดนัลด์ยังบอกอีกว่าวันพรุ่งนี้เขาจะไปเข้าคอร์สการใช้ชีวิตเพื่อจะฝึกการใช้ปืนที่ซื้อมาทั้งหมดและกันแน่นอนดอรีนที่เห็นว่าผัวของเธอบ้าจนกูไม่กลับเธอก็เลยบอกเลิกกับโดนัลด์ทันทีอ้าวโดนเทซะงั้นเช้าวันต่อมาโดนัลด์ก็แวะมาหาซันนี่ที่บ้านนั่นก็เพื่อมาชวนซันนี่ไปเข้าคอร์สบ้าบอแต่ซันนี่ที่แก่แล้วก็ไม่เอาด้วยเพราะว่าเขาต้องดูแลลูกสาวไม่มีเวลาไปไร้สาระแบบนั้นนั่นแหละครับโดนัลด์มันก็เลยต้องมาเข้าคอร์สคนเดียวและทำการฝึกอย่างบ้าคลั่งแบบที่ไม่รู้ว่าจะฝึกไปเพื่ออะไรส่วนซันนี่เจ้าของปั๊มระเบิดก็ทำงานรับจ้างสารพัดเพราะมีลูกสาวเป็นภาระที่ต้องดูแลแต่กี่อาชีพอาชีพก็ไม่โอเคทำให้เขาต้องมาลงเอยกับอาชีพคนขับแท็กซี่ซึ่งดูแล้วเขาน่าจะทำได้ดีที่สุดแต่มันก็ทำให้เขามาเจอไอ้แจ็คที่เอาปืนมาจี้เขาเหมือนเดิมเป๊ะเดะและที่มันหลุดออกมาจากคุกได้ก็เพราะว่ามันประกันตัวออกมาเนื่องจากหลักฐานในการเอาผิดมันน้อยเกินไปทำให้มันสามารถประกันตัวออกมาและระรานซันนี่ได้เหมือนเดิมแม่งมาวุ่นวายกับกูอีกแล้วซันนี่ที่เบื่อจะเจอเจอหน้าไอ้แจ็คโจรกระจอกแล้วก็บอกว่าเขาจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับมันอีกต่อไปปล่อยกูไปเถอะกูแก่แล้วไอ้แจ็คมันก็เลยบอกว่าถ้าไอ้โดนัลด์ยืนยันจะไม่ปากโป้งเหมือนกับซันนี่มันถึงจะไม่ยุ่งอะไรกับเขาทั้งคู่อีกต่อไปมันก็เลยบอกให้ซันนี่ไปคุยกับโดนัลด์และให้โทรมาหามันเพื่อบอกว่าจะไม่ปากโป้งไม่อย่างนั้นกูจะไม่หยุดเช้าวันต่อมาซันนี่ก็กระเตงลูกสาวมาหาโดนัลด์ที่ค่ายฝึกซึ่งมาทำให้เขามาเจอกับโดนัลด์ที่ตอนนี้เหมือนจะหลุดโลกไปแล้วแม่งอาการโคตรหนักจากนั้นซันนี่ก็เล่าเรื่องราวที่เขาประสบพบเจอให้กับโดนัลด์ฟังซึ่งดูเหมือนไอ้โดนัลด์มันจะโอเคกับข้อเสนอของซันนี่ที่บอกให้โทรไปหาแจ็คแล้วบอกว่าจะไม่ปากโป้งเรื่องของมันอีกต่อไปแล้วแต่พอซันนี่พาโดนัลด์มาที่ตู้โทรศัพท์ไอ้โดนัลด์มันก็ปิดประตูตู้และท้าไอ้แจ็คมาหนึ่งหนึ่งกับมันให้จบๆไปเออตอนนี้กู up level แล้วมึงมาตัวตัวกับกูได้เลยกูพร้อมซึ่งมันก็ด่าไอ้แจ็คไปเยาะเย้ยไปแถมมันยังบอกที่อยู่อย่างละเอียดให้กับไอ้แจ็คจนไอ้แจ็คหัวร้อนรีบเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าทันทีแม่งโทรมาด่ากูซันเละส่วนซันนี่ที่รู้แล้วว่าไอ้โดนัลด์มันทำเรื่องนี้ให้แย่ขึ้นกว่าเดิมเขาก็ด่าไอ้โดนัลด์ไปชุดใหญ่ที่ทำอะไรสิ้นคิดแบบนั้นแม่งพากูซวยไปด้วยจากนั้นโดนัลด์ก็พาซันนี่กับลูกสาวมา survey ที่ค่ายฝึกว่าที่นี่วันๆทำอะไรกันบ้างแล้วมันก็เป็นลัทธิบ้าคลั่งนำโดยคนที่ชื่อเวสซึ่งไอ้เวสมันก็พยายามยัดข้อมูลมั่วๆใส่ลูกศิษย์ทุกคนว่าอีกไม่นานเมืองจะล่มสลายและทุกคนที่อยู่ที่นี่จะเป็นอนาคตของคนรุ่นใหม่ที่ต้องไปควบคุมดูแลความเหลวแหลกของมนุษย์พวกนั้นแม่งโคตรมั่วซึ่งซันนี่ที่มองดูความทุเรศทุรังของพวกงั่งที่กำลังโง่อยู่ก็รู้ทันทีว่าที่นี่มันแปลกประหลาดเกินไปเขาก็เลยพูดจากวนตีนไอ้โดนัลด์เผื่อว่ามันจะฟื้นสติขึ้นมาจากความงมงายได้บ้างแม่งเกินจะเยียวยาและพอกลับเข้ามาในบ้านเขาก็สังเกตเห็นโดนัลด์กำลังทำท่าทางแปลกๆไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปเขาก็เลยท้ามันหนึ่งหนึ่งซะเลยดูซิว่าฝึกมันเป็นอาทิตย์แล้วมันจะมีอะไรดีขึ้นนั่นแหละครับโดนัลด์มันยังไม่ทันได้ทำอะไรก็โดนซันนี่เตะหำเข้าเต็มแข้งแบบไข่แทบแตกจนทำให้มันสลบไปแม่งฝึกมาตั้งนานโดนเตะหำทีเดียวจบจากนั้นมันก็โดนซันนี่จับมัดและถึงมันจะโดนจับมัดมันก็ยังไม่ยอมเลิกคลั่งซันนี่ก็เลยเอาปืนกับมีดของมันไปลนไฟ และเอามาให้มันจับแบบนี้แม่งโคตรพ่อโคตรแม่ร้อนแต่ก็นั่นแหละถึงมันจะโดนจับและทรมานแบบกวนตีนแค่ไหนมันก็ยังไม่หายบ้าและสามารถแกะเชือกหนีออกมาจนได้จากนั้นมันก็อาศัยจังหวะที่ซันนี่เผลอควบน้องหมาออกไปดักรอไอ้แจ็คเพื่อจะได้หนึ่งหนึ่งกับมันสักทีและก็จริงๆนะครับไอ้แจ็คมันก็ขับรถตรงมาพอดีโดนัลที่เห็นแบบนั้นก็สาดลูกกระสุนใส่แจ็คทันทีซึ่งมันก็ทำให้ไอ้แจ็ครู้สึกมึนงงสุดๆที่โดนสาดกระสุนใส่แบบไม่ยั้งแต่ไอ้โดนัลมันก็ยิงแบบไม่หยุดไม่ยั้งทำให้ลูกกระสุนของมันหมดแถมลูกกระสุนสำรองที่เอามามันก็ดันเอามาผิดมันก็เลยกลายเป็นคนไร้อาวุธไปโดยอัตโนมัติแม่งโคตรโง่ตามมาที่ซันนี่ที่รู้ตัวแล้วว่าไอ้โดนัลมันหนีไปเขาก็ทำท่าจะออกไปตามหาไอ้โดนัลแต่เขาก็ดันมาเจอไอ้เวสหัวหน้าลัทธิปัญญาอ่อนซึ่งมันก็เค้นถามซันนี่จนรู้ว่ามีมือปืนบุกเข้ามาหนึ่งหนึ่งไอ้โดนัลมันก็เลยไปเกณฑ์ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหมดมานั่นก็เพื่อจะตามล่าไอ้แจ็คที่บังอาจบุกเข้ามาที่นี่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากมันส่วนซันนี่ก็ไม่สนใจและออกเดินไปตามหาโดนัลเพราะกลัวว่ามันจะตายห่าไปซะก่อนซึ่งเขาบังเอิญมาเจอไอ้โดนัลที่ตอนนี้กำลังควบหมาหนีไอ้แจ็คเนื่องจากไม่มีลูกกระสุนมาต่อสู้กับมันมันก็เลยรีบพาซันนี่กลับมาที่บ้านเพื่อจะหาลูกกระสุนมาหนึ่งหนึ่งกับไอ้แจ็คเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่ทันจะได้หาลูกกระสุนเลยสักนัดจู่ๆไอ้แจ็คก็โผล่เข้ามาแบบหน้าตาตื่นตกใจซึ่งมันก็บอกว่ามีใครก็ไม่รู้เป็นฝูงมันไล่ยิงมันแบบไม่หยุดแม่งโคตรน่ากลัวและก็ไม่ใช่ใครอื่นเพราะมันคือไอ้เวสกับลูกศิษย์บ้าคลั่งที่มันล้อมบ้านนี้ไว้หมดแล้วซึ่งมันก็ไม่รอช้าไอ้พวกบ้าคลั่งพวกนี้ก็สาดกระสุนใส่บ้านหลังนี้อย่างกับสงครามโลกโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าจะมีคนอยู่ในบ้านนี้กี่คนแม่งยิงเอายิงเอาแล้วพอไอ้พวกบ้าคลั่งหยุดยิงซันนี่ก็โบกผ้าขาวเพื่อขอเจรจาจากนั้นซันนี่ก็พูดคำขวัญต่างๆจนทำให้พวกบ้าคลั่งทุกคนต้องซาบซึ้งจนน้ำตาไหลแม่งโคตรเซิงแต่ก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีเพราะจู่ๆโดนัลก็ทำท่าเอาไอ้แจ็คมันเป็นตัวประกันแล้วบอกว่ามันขอหนึ่งหนึ่งกับไอ้แจ็คแบบลูกผู้ชายโดยที่ทุกคนไม่ต้องมาดูนะมันจะเข้าไปสู้กันในป่าแบบเงียบๆไอ้เวสที่ดูเหมือนจะฉลาดมันก็โง่ขึ้นมาเด้อๆและยอมให้โดนัลไปหนึ่งหนึ่งกับไอ้แจ็คโดยที่เขานำวอติดตัวไปด้วยเผื่อว่าโดนัลมันต้องการความช่วยเหลือและพอถึงเวลาเข้าไปหนึ่งหนึ่งมันก็ไม่เหมือนกับที่โดนัลพูดไว้เลยสักนิดเพราะมันทั้งคู่ก็แกล้งโวยวายใส่วอแถมยังยิงปืนใส่วออย่างกับว่าต่อสู้กันจริงๆแม่งโดนต้มซะเปื่อยแต่มันก็ไม่ได้ฉลาดอะไรขนาดนั้นเพราะในขณะที่กำลังขึ้นรถและปิดประตูโดนัลมันก็ไม่ได้ปิดวอจนทำให้ไอ้เวสได้ยินมันก็เลยสั่งให้ทุกคนไปรุมกระทืบไอ้พวกกวนตีนให้หมดแม่งหลอกกูได้ซึ่งมันก็ตามไปได้แป๊บเดียวก็มาเจอกับรถของกวนตีนที่ติดหล่มน้ำแข็งอยู่พอดิบพอดีมันก็เลยสั่งให้ตรึงกำลังเอาไว้เพราะดูแล้วไอ้พวกกวนตีนไม่น่าจะหนีไปไหนได้แล้วแต่จู่ๆซันนี่ก็ขับหลุดลมออกมาได้แล้วมันก็ทำให้เขาบ้าคลั่งขับรถพุ่งดิ่งตรงไปที่ฝูงคนบ้าแบบไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้วเออรำคาญขับรถชนแม่งเลยซึ่งมันก็ทำให้ซันนี่บังเอิญพุ่งมาชนกับกระเป๋าเอกสารของไอ้เวสจนเอกสารสำคัญของมันปลิวกระจุยกระจายเต็มไปหมดซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนที่เห็นเอกสารรู้ทันทีว่าไอ้เวสเอาเงินที่ได้จากค่าเล่าเรียนของนักเรียนทุกคนไปลงทุนกับธุรกิจมากมายในเมืองที่มันบอกนักบอกหนาว่าอีกไม่นานเมืองจะล่มสลายแม่งหลอกควายได้ยกค่ายทุกคนที่รู้ว่าโดนหลอกก็เลยพากันไล่กระทืบไอ้เวสแบบนี้เออสมน้ำหน้าจากนั้นทั้งสี่คนก็พากันเดินทางกลับเข้าเมืองโดยที่ลืมไปแล้วว่าเพิ่งจะไล่ยิงกันเมื่อกี้นี้เองซึ่งไอ้แจ็คโจรกระจอกก็ได้บอกความจริงกับทุกคนว่าแท้ที่จริงแล้วมันไม่เคยฆ่าใครเลยสักคนเดียวและที่มันต้องไปปล้นในวันนั้นก็เพราะไม่มีตังค์แดกข้าวเฉยๆอ่านแล้วบอกว่าเป็นมือปืนมืออาชีพโดนัลที่รู้ว่าตัวเองโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ไล่เขาออกด้วยนกแก้วโดนเมียทิ้งจนไร้ที่อยู่โดนโจรกระจอกหลอกว่าเป็นมือปืนมืออาชีพซ้ำยังมาโดนลัทธิหลอกให้เป็นควายจนหมดเนื้อหมดตัว มันจึงทำให้เขาเสียใจแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาก็เลยถอดเสื้อผ้าทั้งหมดออกเพื่อจะได้ยืนแข่งตายไปซะ แต่ซันนี่ชายแก่ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องหมดตัวเพราะโดนัลก็พยายามพูดปลอบใจโดนัลและถอดเสื้อกันหนาวคลุมให้กับโดนัลเออพูดไปพูดมากูเริ่มเหม็นเน่าจนมันทำให้โดนัลที่ไม่เหลืออะไรคิดได้ ว่าถึงเขาจะไม่เหลืออะไร ก็ยังมีซันนี่ที่หวังดีกับเขา ถึงแม้จะรู้ว่ามันเป็นตัวซวยก็ตาม เอองั้นกูไปอยู่กับมึงนะ อ้าวชิบหายแล้ว แล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ